สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับทาง SSK TV นะครับ ผมฟัง การอภิปรายของสสหญิงพรรคส้มครั้งใดก็ตามเนี่ยนะใจขึ้นว่ะ เนาะ ไม่รู้ว่าใช้สมองคิดหรือใช้ส้นเท้าคิด การที่มาบอกว่า หนึ่ง ต้องดูแล คนพม่าที่หนีภัยสงครามเข้ามาในประเทศไทยต้องมีการออกบัตรและก็ให้เขาได้ทำมาหากินโดยปกติสุข 2ต้องรองรับเด็กพม่า นะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะถูกล่อลวงไปในทางไม่ถูกไม่ควรนะ 3เราจะต้อง ดูแลแก้ไขปัญหาไฟไหม้ข้างบ้าน นะ ถามว่าจริงๆแล้วมึงรู้อะไรจริงๆไหม ว่ามันเป็นอย่างไร เพราะคนเหล่านี้เนี่ยมันมีขบวนการขนเข้ามา ไอ้ห่า มึงไม่ได้รู้หาเหวอะไรเลย แต่เข้าข้าง เหตุก็เพราะว่าเป็นสสไทยใจพม่า การที่ขนคนเหล่านี้เข้ามาเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันทำลายเศรษฐกิจ ทำลายยังไง คุณเข้ามาทำมาค้าขายเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าคนไทยไม่สามารถค้าขายได้เศรษฐกิจมันจะหมุนเวียนในประเทศได้อย่างไร เงินมันก็ไปอยู่ที่กลุ่มของพม่าหมด ลองคิดตรงนี้ดูสิฮะใช้สมองคิด นะ และที่สำคัญเนี่ย คนพม่าที่อ้างบอกว่าหนีภัยสงคราม แท้จริงแล้วใช่หรือไม่ ไม่ใช่หรอกครับ คนพวกนี้ขี้ขลาดตาขาว นะฮะแม้แต่ทหารพม่าเองยังแปรพัก ยังหนีเข้ามาในประเทศไทย โดยมีพม่านะฮะที่จับมือกับนักการเมืองจับมือกับข้าราชการชั่วชั่วเลวๆระยำชาติหมาบางคนเนี่ย เอาเข้ามานั่นแหละคือตัวอันตราย นั่นแหละคือปัญหาของประเทศ ไอ้หาแม่งไม่รู้อะไรเลย นะครับ ขนาดประเทศมันเนี่ยมันยังไม่รัก แล้วมันมาอยู่ในประเทศไทยมันจะรักประเทศไทยได้อย่างไร แล้วบอกว่าไม่ต้องมองเรื่องของความมั่นคงชิบหายแล้วพูดจาอย่างนี้ นี่คือการนำเอาภัยเข้ามาหาประเทศเลยนะครับ เอาระเบิดลูกใหญ่เอาระเบิดปรมาณูลูกใหญ่ มาไว้ใจกลางประเทศไทยเลยนะครับ แท้จริงมีเจตนาอะไรฮะ มีเจตนาจะให้คนเหล่านี้ได้บัตรประชาชนเพื่อที่จะให้มาเลือกพรรคของคุณอย่างนั้นหรือครับ ความคิดอัปรีชั่วช้ามากๆเลยฮะ เพราะงั้นสสพม่าที่มันพยายามหลบเลี่ยงนะเบี่ยงเบน นะ ที่จะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วบอกว่าให้ออกบัตรนู้นบัตรนี้ให้เขาสามารถทำมาหากินได้ ก็บอกแล้วไงครับว่าการลี้ภัยเนี่ยก็ต้องมาอยู่ในค่ายอพยพ พอประเทศสงบคุณต้องกลับไป ไม่ใช่เข้ามาแล้วแฝงตัวทำมาหากิน คุณเห็นไหมตลาด บางบอนตลาดนู้นนี่นั่นนะฮะหลายตลาดพม่าคุมหมดละ คนไทยค้าขายไม่ได้ แล้วเศรษฐกิจมันจะดีได้ยังไงคุณเอาอะไรคิด ใช้สมองคิดหรือใช้ส้นเท้าคิด เฮ้ยผมไม่เข้าใจอ่ะ ว่าคุณกำลังขายชาติหรือเปล่า ไม่ต้องรัฐมนตรีรัฐมนตรีไม่ต้องสส ไม่ต้องรัฐบาลมองหรอกครับ เด็กเลี้ยงควายข้างบ้านผมมันก็มองออกว่าไอ้คนเหล่านี้เข้ามาเจตนาคืออะไร ไม่ใช่เจตนาแค่ลี้ภัยสงคราม ก็ขนาดน้ำท่วมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย น้ำท่วมในพม่า ขอให้ไทยไปช่วยแต่ผู้มึงกลับมาเป็นโจร ลักขโมยสิ่งของในประเทศไทยทำไมมึงไม่พูดถึง ทหารทำงานอย่างเอาเป็นเอาตายนะพระราชา เอาครัวพระราชทานไปช่วยมึงไม่พูดถึง ประชาชนเดือดร้อนจะเป็นจะตายไม่พูดถึงประชาชนคนไทยตกงานมึงไม่พูดถึง แต่มึงกลับไปอุ้มพม่า แบบนี้เหรอครับสสไทย แบบนี้เหรอครับนักการเมืองไทย กูว่าอย่างนี้ฮะ ไม่มีสส ไม่มีประชาธิปไตยไม่มีรัฐบาลไม่มีรัฐมนตรีประเทศไทยอยู่ได้ครับ คนไทยอยู่ได้ แต่ไม่มีพระเจ้าแผ่นดินไม่มีทหารประเทศไทยอยู่ไม่ได้ จำไว้ครับ เพราะฉะนั้นผมเต่านินจาวันนี้เนี่ยใจขึ้นมากๆเลยว่ะไอ้ห่าพูดกันจริงๆ วันนี้ออกมาเรียกร้องเลยครับทหารออกมาได้แล้ว อย่าปล่อยให้พวกอัปรีจังไรทำลายบ้านทำลายเมืองขนาดนี้ มันชิบหายไปเยอะแยะมากมายแล้วทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมวัฒนธรรมจารีตประเพณีชิบหายหมด เพราะฉะนั้นพวกมึงไม่มีจริยธรรมไง ไม่มีจารีตประเพณีไม่มีศีลธรรมมันถึงออกมาพูดกันอย่างนี้ แล้วขอทิ้งท้ายนะครับ ที่พวกมึงแพ้การเลือกตั้งที่จังหวัดพิษณุโลกอ่ะ ก็มึงจะอุ้มพม่าไง และพิษณุโลกเนี่ย มันแผ่นดินเกิดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเขาจึงไม่ให้มึงได้เป็นสส แล้วมึงก็จะชิบหายอย่างเงี้ยทั่วประเทศถ้าตราบใดก็ตาม มึงยังมีใจฝักใฝ่พม่า แล้วยังมีใจที่จะ คิดคดทรยศต่อผืนแผ่นดินไทย ตั้งแต่ที่คิดจะล้มเจ้าแล้วยกเลิกม.112 แล้ว แล้วพวกมึงจะชิบหายต่อไปมึงจำคำพูดของกูไว้